ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ก็ไปอยู่กับผมบ่าวบูมกันใน มาถึงรถผ่านเลยนะครับนะมาอยู่กันในรายการ OPZTV ครับในอยู่กันในเกม Dragonica นะครับนะเป็นเกมจากค่ายเอสตรีมนะครับที่เพิ่งนำเข้ามาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับนะวันนี้เดี๋ยวจะมาลงดันกับปองเพื่อนกันนะครับเป็นดันที่มาใหม่ใน patch นี้เลยฮะของ Dragonica ครับนั่นก็คือดันเกรสเฮมกับเอ่อเอ่อเอ่ออะไรสักอย่างนะอีกอีกอันหนึ่งมันชื่อว่าอะไรวะฮะอืมรู้สึกกูลืมเลยแล้ว <laughs> น่าจะเป็นเอ่อดันดันดันใจใจเอ็นอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปเลยก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวนะอืม เนี่ยเป็นเมืองของแร็กนาร็อกนะฮะเออใครเคยเล่นนาล็อกก็คงจะรู้ดีนะครับว่ามันจะเป็นเมืองอย่างเงี้ยนะมันเป็นตัวละครจากแร็กนาร็อกเลยประมาณว่าเป็น Dragonica X แร็กนาร็อกครับนะเออทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะเพลงนี่คิดถึงเลยนะครับนะออกฟิลเออออกฟิลกับเออเบลสเฮมใช่ไหมเออเบลสแกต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 เฮมแกตเฮมนี่แกตเฮมนะครับเกรสฮิมกับเอ่อออกฟิลนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีพิกิตมาด้วยนะครับนะพิกิตอีวาเกมเมอร์เจ้าเก่านะครับนะเอ่อผู้ที่ เป็นผัวมา <laughs> นินทาทีเดียวนี่เหมือนเป็นบาปเลยนะฮะไอเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอพิกิตกันแล้วก็เดี๋ยวตัดกันไปทีนึงแล้วกันนะครับนะฮะพิกิตไปวันนี้ลงดันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลงดันต้องสร้างตี้ก่อน
มา อ่า เอออันนี้เป็นลงดันแน่
อืม ไอออกฟิลออกฟิลไปออกฟิลกัน ไปกันสองคน
อ๋อ อ่าอันนี้เป็นดันที่เพิ่มเข้ามาใหม่จากของเกม Dragonica เป็นดันในเอ่อ patch อาร์ โอ
ใช่แพทอาร์โอคิดถึงเลยนะ
แล้วก็ล็อก เออ
เออมันมีตัวละครคาฟ้าด้วยเนี่ยที่ที่มัน warp ใช่ปะคา warp
ใช่
วีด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 
วีวี วีวีนี่อะไรวะ
อ้าวจำไม่ได้เหรออ้าว skill แรกวีด
อ๋อ
เออนะเออกดตัว Y แล้วก็ปาร์ตี้ ก็สร้างปาร์ตี้ชื่อปาร์ตี้อะไรดีพี่ไม้กาก
อ่ารอจอย อีเย ไม่
เดี๋ยวพี่ไม้พี่ไม้ยังไม่มายังไม่มา
ตอนแรกตะไม้ ตอนแรกตะไม้ยังมาด้วยไม่ไม่ว่าง
เออเดี๋ยวเขามาลงดันในนี่ไอออกฟิลเอ้ยไม่ใช่ออกฟิลดิเกรทเฮมเกรทเฮมเอออ่ะสองคนพี่กิตจอยมาเลยพี่ไม้กาก
แคทเทม อืม โอเคปาโกโก
ไปทำไมเรายังไม่ warp กับตัน
วาร์ปแล้วเนี่ย
อ่ะ warp ได้เหรอผมเอาจะเอานกออกไป <laughs> กูรำคาญนกเหลือเกิน
ตัวมันตัวก็ใหญ่เนี่ย
<laughs> นี่มันนกไปแลกปะเนี่ย
ปิโก นกปิโกปิโก
ปิโกปิโกนี่ป่ะดันนี้
นั่นแหละ สองคนไหวป่าวะ
<laughs> ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไหวป่ะวะเดี๋ยวนะเอ่อมันไม่มีบอกง่ายหรือบอกยากเหรอ
เอ้ยมีไหมเหรอเข้าไปมีป่าวะ
นี่ออกฟิลเฉพาะหัวหน้าปาร์ตี้ที่เข้าได้หรือยี่สิบจำนวนจะปาร์ตี้มากกว่าสี่
อ้าวใครไป
เอ่อแต่ว่าเกมนี้มันนับตามจำนวนคนหรือเปล่าวะยิ่งคนน้อยยิ่งมอนน้อยป่ะ
ไม่รู้วะลองเข้าไปดู
อ่ะไปไปไป บวกอย่าไปกลัวกลัวทำไม
อืม ของเทพ
<laughs> เวล ของเทพเวลตันและกลัวทำไม <laughs> ได้ข่าวเมื่อวานไปลองเล่นกันกดยาที่หายหมดเลย
<laughs>
เดี๋ยวปรับหน้าจอออกก่อน มา น่ารักจุงมอนอือหือ
โอลิงขึ้นสวรรค์ ไอ้เจลิงข้างหลัง
ไปมันไปมัน
อันนี้มี quest อยู่เนี่ย quest ที่มาฆ่าเจลิงอ้าวชิบหาย
ว้าบ้าบ้าบ้ากังฟูแพนด้าผมเคยเห็นป่ะ
ปี๊บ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 สายฟ้า
ไอ้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ อือแม่งตีมิดด้วย
เอ้ยมาฆ่าเจลิงตัวใหญ่ก่อน
อืม ตายดิเออ
ไอพี่มีจรวดด้วยนะ
เย็ดเก้โอ้
จะยิงเลเซอร์ก็โดนจรวด
สายขีปนาวุธนี่มาเฮ้ยผมลืมบัฟอ่ะ
เอาแม่ง
เฮ้
เออลืมปั๊บว่ะ
นี่บัฟ กลายเป็นหน้านี้
เอาชิต เอา เฮ้ยผมเปลี่ยนได้ไหมผมนั่งแมวของพี่แทนแล้วกัน
ชูดวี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 ดไปลุยสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นแล้วก็เจอผมกับพี่กิตก็มาเซิร์ฟห้าเนาะพี่กิต
เออประจำเซิร์ฟห้ากัน
เราประจำกับเซิร์ฟห้าประจำเซิร์ฟห้าเนาะ
ใช่
ไหนกะว่าจะสร้างกิลด์ multi land ด้วยดีไหม
นั่นแหละก็
อืม เฮียดูตัวทำไมโปโลมันช็อตแล้วเป็นคนนะ นี่หมุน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 
เออตอนโดนชนแล้วมีมีกระดูกวะกระดูกตัวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
โบลิ่งมีกระดูกสันหลังมีไม่รู้เหรอ เฮ้ยมารวมกันนี่หมุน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 โอ้โห combo breaker
ฮัลโหล
ย่าหมุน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  ตีตีแรงแรงมาก แรงเกินไป
โอเคขึ้นบน
เรียบร้อย let's go
เอาเวลารีเลือดแป๊บเอาชิบหายบอสมาแล้ว
โอ้ บอสมาแล้ว พุงนี่เหมือนพี่กิตเลย
ยังรีเลือดไม่เสร็จเลย กลับ คุณน่ารัก
นั่นปากเลยฮิปโป
เดี๋ยวนะขอรีเลือดก่อน
ฟันมันเหมือนฮิปโปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
ขอรีเลือดก่อน
เสียบแล้วบวกแล้วเนี่ย มันติดเฟียร์ได้ด้วยนะตัวนี้ติดเฟียร์ได้
โอ้มันคว้างขวาน
โอ้ยัดเค
เออติดเบียร์
ตามตามต้องตามต้องตามฟัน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 เก้าสิบแปดเปอร์เลือดเลือดมันโคตรเยอะเลย
โคตรเยอะ
นี่ นี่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 อืมนี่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  ทิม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 เนี่ยเป็นไง
โอ้
damage dealer Q W E เฟีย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 อ๋อไม่ใช่เฟียเลยอุกกาบาตไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เฟีย
คือหลบท่าเฟียได้มันก็ไม่น่ากลัวแล้วนะ
อืม
อี อือหือนั่นไงติดเฟียเลยกู
อืม
เวลาติดเฟียจะขยับไม่ได้นะฮะ
เฮ้ยกัด มันจะวิ่งไปวิ่งมา
เฮ้ย อือหือ
มีลูกหล่น
ติดเฟียกแล้ว ดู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 เหมือนเหมือนคีย์บอร์ดกูหลอนอะ
โอ้ยเอียตาย
<laughs> อ้าว
เซ็ง
ตายเหรอ
เออ ไม่น่าวิ่งเข้าไปเลยชิบหาย
<laughs> โอ้พี่กิต อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แย่
อืมเดี๋ยวผม solo queue ให้นี่พี่กิตเห็นผมไหมเนี่ย
เห็นอยู่เนี่ย
เห็นอยู่ใช่ไหมโอเคนี่จะได้ดูความหล่อของผมหล่อเหลา เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์อยู่เองเหรอเฮ้ยมันเพิ่งหมดหนึ่งหลอดเหรอ
เออพี่ออกมานอกปาร์ตี้แล้วทำไงวะเนี่ย
ชิบหาย <laughs> แล้วกูจะตีนมันไงหมดเนี่ยตีนชาติหนึ่งอันนี้ โอ้ย ใกล้ตายแล้วพี่กิต มันใกล้ตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย พี่ทิ้งผมไว้กลางดัน เอ้ยตายแล้วเว้ย
ดูใบชุบมาชุบหาย
เออ กูจะตาย
<laughs> ทิ้งบูมไปกลางดันเนี่ยไม่ได้ทิ้งไปกลางทาง
พาลาดินมาโซโล่เลยนะ โอ้ไม่เอาแล้วนะอย่างงี้ไม่เอาแล้วนะ
ลืมเอาใบชุบมาชิบหาย
ชุบทีมีไป
<laughs>
เดี๋ยวดันต่อไปนี่ต้องไปต่อดันอะไรนะเอ่อ
แก๊สเทม
แกรเทมกับพี่ไม้แล้วก็ไอ้ไก่ใช่ไหม
เออสองคนคงไม่ไหวหรอกมั้งเนี่ย
อ่า สองคนไม่ไหวเดี๋ยวต้องรอเข้ามาก่อนแล้วกันอ่าเอาเป็นว่าดันนี้แม่ง
อืม
success ยกเว้นพี่กิต
เซ็งที่ไหวลืมใบชุบ บวกเกินไป
ลงดันเมื่อกี้ก็ได้กล่องมาด้วยนะ
ได้กล่องด้วยเหรอกล่องอะไรอ่ะ
เออได้รี reward box อะไรเนี่ยได้กดแล้วได้ enchant dust enchant dust รัวๆเลย เออ แล้วก็ได้ได้เครื่องรางพวกเครื่องรางนี่เอาไว้แลกของ
พี่ได้นี่ด้วยโยเกิร์ต เออใช่เครื่องล้างออกป่ะ
อืมใช่เครื่องรางเอาไว้แลกของ
อืม
โอเคเดี๋ยวแก๊สเทมรอพี่ไม้แล้วกันเนาะ
โอเค
โอเค
มาครับวันนี้เรามาเล่น Dragonica นะครับกับน้อง
ฮะ
<laughs> น้องกิต OPZTV น้องบูม
โอ้ยโอ้ยโอ้มันแว้นเหลือเกิน
เฮ้ยอะไรวะอันนี้เราเป็นโอ้โหทีมรักกันล็อกนะอันนี้
นะ
สุด
คาฟ้าป่ะด้านหลัง
คาฟ้าไหนวะ
ไม่ใช่มันยำ
อย่า
เราอยู่ตรงกิฟเฟนทาวน์
คาฟ้าอยู่แถวนี้
อ่า
ใช่
นี่บัฟเลยพี่ไม้
ออกนี่ออกเหล็ก
อะไรวะ
พี่ไม้นี่นี่นี่มาดูมาดูที่ผมอยากกลายเป็นหัวนี้ป่ะ
เอ้า โอ้ย
หมดความสวย
กูบังคับให้คนเป็นได้ด้วยนะ
โอ้กูคืนกูคืน
กูบังคับด้วยนะ
คืน นี่คือเป็นหน้าแมวกูน่ะดีแล้ว
หน้าเป็นปังแมนเฉย เฮ้ยคุณเปลี่ยนหัวได้ผมเปลี่ยนไม่ได้เว้ย
นี่ แกรเทมใช่ไหมนัดนี้
ใช่การเทม
เออไป
มันใช้มันใช้บลูเจมเนาะ
ธรรมดาพอนะ ใช่ใช้บูเจม
ใช่ต้องใช้บูเจมเข้าไป
เนี่ยไป
จะมีหาได้จาก quest อันนึงแล้วก็ที่เหลือจะเป็นการซื้อจาก cash shop
อืม
เออ
อันละยี่สิบ cash นะครับเติมเงินประมาณสองแสนบาทก็น่าจะได้อันเม็ดนึง
สัตว์
<laughs> กูขายวีโก้แป๊บ
เอ้าไม่หัวกูไปในนี่แกวะ
โอ้เวลสี่ห้าเองเหรอ อือหือหมุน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาแล้วออกไป
แล้วไม่ เอ้า
ไม่ทำไมกูอยากได้ skill พี่ไม้อย่างเลย
โอ้
โคตรโกง
มันอาลาหูดี
อะไรหูนี่คืออะไรนี่
ไม่บอก หมุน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 
ผมต้องบอกว่าผมเป็นอาชีพบาริสต้านะครับเป็นคนชงกาแฟ
ครับ
เออคนชงกาแฟหาแม่งมีระบงระเบิด
ที่มีระเบิดเป็นอาวุธ
ผมอาชีพพาราเซตามอล
ปวดหัวเนี่ย
ปวดหัวกับอาราหุนี่แหละ หมุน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 นี่ combo โหด
ก็โคตรมันตรงนี้เลย
เนี่ย นี่
ซอมบี้เยอะแยะเลย
ไอ้ไอ้ combo นี่มันแรงยังเว้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอีวิดูอีวิดู
ตายแล้ว
อีวิวดูดอีวิวดูด
อีวิดูด
ดูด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 บ้านมันปะ
ดูดเลยดูดจุ๊บจุ๊บ
เสียบหมุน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 
จุ๊บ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 
นำนำเอา ไม่ได้เหรอ
บับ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 มาบับมาบับ
เอาอะไรวะเฮ้ยข้างล่างมีเต็มเลยเนี่ย
นี่ โอ้ยตัวนี้นี่ในแล็กก็มีนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ก็เขาตัวนี้มานะ
อืม อืมระเบิด
นี่พี่ไม้ skill ไหน cooldown บ้างเนี่ย
นะกูมันก็คูลดาวน์หมดนะ
cooldown หมดใช่ไหมนี่นี่ลด cooldown ทีมทั้งทีม
อะไรวะ เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยแม่งโหดว่ะ
อ่าลด Paladin ลด cooldown ทั้งทีมได้
เฮ้ยมาดิ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหมุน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  <laughs> กูรำคาญนกที่เดินตามหลังกูมากเลยเนี่ย
ขี่ไม่ได้ด้วยนะหรือเปล่าวะ
<laughs> มันขี่ไงเนี่ย
ต้องไปเรียน
ใครรู้กี่เป็นขี่ด้วยเวลตันไม่รู้ขี่ไง
จาก skill ไหน
เฮ้ย กบาทกบาทกบาท
เย็ดแค่
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
โอ้ยากบอินวอเกอร์
ไปเลยลูกไปเลยลูก
กูอยากได้ skill พี่ไม้ชิบหาย
กูรู้เลย อยากอันละหู
เฮ้
ข้างบนข้างบนลืมเลย
ฟับ skill นี่มันหากินดีจัง
อันละหู
<laughs> กูชอบจังเลยให้ตายแต่นี่อะไร
เฮ้ยไม่หมดเหรอ
The Walking Dead เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่บอสนี่หรือเปล่ามันเป็นรองบอส
กู
กรู
กรูก็กู
โตเกียวกูแล้วกูกับซอมบี้มันห่างมันมันเหมือนกันยังไงเนี่ย
มันคือ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อกูมันจะถึกกว่า มันกระจาย
อ๋อ แต่กูตายหมดแล้วนะ <laughs>
กูตายหมดแล้ว
เฮ้ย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  หมุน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 โอ้โห ผมฟ้องพี่ไม้เลยเนี่ยพี่กิตแม่งพาผมไปทิ้งไว้ในดัน
อ้าว
อะไรวะ
คือตายแล้วตายแล้วก็ออกไปเลยแล้วก็ทิ้งกูไว้ในดัน
กูตายก่อน
ใครตาย
ทิ้งให้ผมโซโล่บอสประมาณยี่สิบนาทีกว่าจะตาย
ไอ้คุณกินนะ
เออ
โอ้โหโคตรกาก
แล้วกูแล้วกูเป็นพาลาดินแล้วท่ากูมันจะ cooldown เสร็จ
ถ้ามันไม่มีใบชุบอ่ะลืมมันซื้อใบชุบด้วย
<laughs> ชุบทีมีใบ เฮ้ยโห combo
ขบวนนะเออวิ่งวิ่งอะไรวะ
คือ
ได้ได้เวลาไงไง
เฮ้ยมีเลเซอร์
เฮ้ยทำไมเลเซอร์กั้นอ้าว
บอสเปล่า
มาแล้วล่ะ summon อย่างนี้บอสแน่ๆยึดเค
มาแล้ว
ทำไมมันน่ารักจังวะ Dark Lord เดี๋ยว
โอ้โห Dark Lord ในแรกมันน่ากลัวไหม <laughs> โอ้ยหลายตัวด้วยยึดเค
มันโคตรน่ารักอุ้ย อุ้ยมีลูกน้องด้วย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องอะไรหู เฮ้ยมันถึกอะพี่พี่ไม้มันถึกมากมันถึกมาก
โอ้ยถึกว่ะเฮ้ยถึกสัตว์อ่ะ
เฮ้ยมันถึกนะเว้ย
เฮ้ยอุ้ยแรงแรง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนข้างอะไรเนี่ย
อ้าไอ้นี่
แรงพี่กิจจะตายแล้ว
ไอ้สัตว์ตายแล้วด้วย
พี่กิจตายแล้ว
คืนกินเลือด
โอ้โห
มัน skill มากูทีเดียวตายมันคืออะไร
ไม่กินเลือดแล้ว
กูเก็บ กูเกมวิวเพย์อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
เร็ว
โอเคกูนอนอีกแล้วเหรอเนี่ยกูสองดันแล้วนะเนี่ยกูนอนอย่างนี้เนี่ย
เจ็บเจ็บ โอ้พี่กิจแม่ง
อะไรวะ
โคตรจะไม่ทรงพลัง
เดี๋ยวก่อนแล้วเหลือใครเนี่ย
โอ้ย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 เหลือผมนี่แหละพี่
ไม่กินยาล่ะ
เดี๋ยวกินยาอยู่หายาอยู่
ไอ้คุณกินอะไม่กินยาวะ
เอา
แม่ง
อุ้ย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 เจ็บนะเนี่ยอือหือต้อง buff เลยอย่างนี้
ยิงมันดิยิงมันดิ
buff ก่อน buff ก่อนแป๊บนึง
ไม่ใช่กูให้มันให้ซัมมอนยิงอยู่
เอา โอ้ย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 แม่งโคตรแรงเลยสัตว์
โดนทีเดียวตายเลย
โอ้ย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 ตัวไออยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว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 ลากก่อน
บูมจะตายโอ้
ไม่ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วกดยาแคท
มันมียาแคสอยู่คุณกินไม่กินเอง
ต้องเอาไว้ที่สล็อตแล้วอย่างนี้
อุ้ยมันต้องโจมตีหมู่แล้วไง
อือหือ
อ๋อไล่
อือหือ
ยิงมันยิงมันลูกยิงมันลูก
ดีนะไม่มาโซโล่กับพี่กิตไม่งั้นก็ตายอยากเขียด
โตเลยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหติดพิษติด buff ติดเชี่ยเต็มไปหมด เยอะยากูหมดอีกแล้ว
สามสิบเก้า
อุ้ยทำไมมาโดนกูอ้าวตายเฉย
อ่าเห็นไหม
เอา แล้วกูก็ well play อย่างงี้
อีกแล้วอ่ะบูมมือเดียวแล้วอ่ะ
โอ้ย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 เล่นอย่างกากเลยกู
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย
โอ้ย แล้วพาลาดินมันจะไปสู้ยังไง นี่
จากนั้นจะสามารถใช้งานได้อัตโนมัติเราต้องรอเก้านาทีเอ้ยไอ้บูมถ่วงเวลาเก้านาที
นี่ เก้านาทีเหรอโอ้ยกูจะ
ถ้าเก้านาทีมันจะเกิดได้ไง
ได้นั่นเดี๋ยวผมจะ buff สุดเทพ
ปั๊บเลยวะ
ทุกอย่างที่มีนี่ buff แล้วนี่ buff buff buff
ปั๊บอะไร
อืม buff buff ให้หมด
บูมเป็นคนเดียวที่เลือด
อุกกาบาตระวังอุกกาบาต
อืม
เยอะไง
อุกกาบาต
นี่นี่
ที่โดนชุดเดียวตายเลยอ่ะ
บอกแล้วผมโดนชุดเดียวตาย
นี่นี่ โอ้โถพวกพี่แม่งไม่ส่งพลัง
ไอ้มันต้องกระโดดหลบไงคุณกินนี่ไปไปแต่หัววันเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ท่านี่ไอ้ท่านี่ไอ้ท่านี่
ใช่โดนท่านั้นตาย
อือหือ โอ้ย
โอเคเฮ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเร็วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไง
ไอ้บูมเราสู้ๆไป
ไง
สู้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 เสร็จ
ก่อกูดีกว่า
ไม่ต้องรอเนี่ยผ่านแล้วเนี่ย
ไม่ต้องให้กำลังใจก็ถึงขนาดนี้ก็ได้
นั่งดูแล้ว
อือหืออือหือ
สบายว่ะเฮ้ยเป็นการการเกมที่สบายมาก
ไอ้เหี้ยกูมาตายตรงมุมกูก็ไม่ค่อยจะเห็นบูมลากมานี้หน่อย
ฮะ <laughs> นี่ยังจะให้ลากไปอีกเหรอแต่
ทีหลังนี่กูซื้อชุบไว้ดองไว้สักประมาณ สองพันห้าร้อย ใบ
สองพันอะไรไปดันหนึ่งใช้ได้สองใบที่ขำเลย <laughs> โอ้โหนี่เดี๋ยวผม solo queue ให้ดู
เอาดิ
นี่
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงจะได้แบบแคสเกมเป็นการที่สบายมาก
นี่เออ จะได้
เออ
ทำคลิปทำคลิปสบาย
พูดแบบน้องบูมโคตรหล่อแบบนี้ก็ไม่ได้ อะไรวะ
น้องบูมโคตรหล่อ
บอกแล้วพี่กิตเป็นตัว support แต่อย่าไปยืนใกล้ๆโคตรไม่มือเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะปั๊มยาแคสยาแคสยาแคส
เออ ได้
solo queue นี่พี่ดูผมไว้เลยคิริโตะ
ซื้อต่อ
หน้าอังปังแมนด้วย ว่าจะไปบรรลังการแต่ว่า skill แล้วกูจะตายแล้วเนี่ยนี่ยาแคสยาแคส
โอ้โห
นี่
บวกดิบวกเออ
นี่ไงล่ะอะโต
ยอด
โอ้โห solo queue
ยอดว่ะอ้าวทำไมกูเด้งออกมาข้างนอกเลยวะ
อ้าว
ยังไม่ทันได้ดูบอสตายเลย
อะไรวะบอสตายเด้งเลย
โหมันเป็นอันที่ส่งของคนเทพเท่านั้น
ไม่ใช่เหรอวะ
อ่าพี่พี่ออกพี่ออกกันหมดแล้วแหละ
มันหลุดมาข้างนอกแล้ว
แสดงกูได้รางวัลคนเดียวสินะ
เอ้า
โอ้โหสมกับการรอคอย
อะไรวะ
ไม่
มันเด้งเฉย
พี่ผู้ชนะเท่านั้นแหละที่มีสิทธิ์ได้จริงๆนะ
นะครับนั่นแหละครับเป็นการแคสเกมที่สบายมากนะครับ เล่นเองประมาณเจ็ดนาทีที่เหลือไอ้แค่บูมโซโล่
โคตรหยี โอเคครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาเรมาอะไรก็ตามแต่สามารถดูในรายการ OPZTV วันใน channel นะครับนะวันนี้ก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กับเพื่อนขำๆนะครับกับเกม Dragonica นะครับสำหรับใครที่ว่าเล่นเนี่ยนะครับและเป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถมาหาบาบูมได้นะครับก็มีคำแนะนำให้พอสมควรนะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแลแล้วก็กด sub ไอ้กด subscribe เออกด subscribe แล้วก็กดไลค์ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you นะจุดๆนี้ด้วยนะครับแล้วก็บาบูมจะประจำอยู่ channel ห้านะครับกับพี่กิตแล้วก็พี่ไม้แล้วก็ไก่ เค เอฟ ซี นะครับวันนี้ไก่นี่ไม่ค่อยว่างนะครับนั่นเลยไม่ได้มานะครับสำหรับใครที่ว่าอยากเล่นก็มาเจอกันนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม